We come with expectation. We're waiting here for you. Waiting here for you.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 เรื่องไม่มีพระนามอื่นใด
ฟีลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 11 จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา
จากคริสต์มาสสู่ไม้กางเขน พระเยซูทรงทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำสำเร็จได้ภายใน2วัน ไม่มีใครเหมือนพระองค์ และไม่มีพระนามใดที่จะเปรียบเทียบกับพระนามของพระองค์ได้ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ส่องสว่าง มั่นคง และแข็งแรง พระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลา พระเยซูคือพระนามที่ทำให้ความมืดหวาดกลัวจนตัวสั่น พระนามผู้ทรงพิชิตความตาย พระนามที่ทำลายเหล็กกล้า พระนามที่ทำให้ผู้ถูกจองจำเป็นอิสระ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้สูงสุด และทรงพระเกียรติมากที่สุด พระเยซูเท่านั้นที่ทรงบริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำคัญกว่าทุกสิ่งและทุกคน และใครก็ตามที่คิดต่างจากพระองค์ไปช่างไม่ฉลาดเอาเสียเลย พระนามของพระเยซูปลุกคนจากความตาย และประทานชีวิตใหม่ให้กับพวกเขา พระนามของพระองค์เป็นแสงสว่างในยามรุ่งอรุณ และนำทางเราในยามค่ำคืน และพระองค์ทรงประทานพระนามนี้แก่ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ผู้ใดที่เรียกร้องพระนามของพระองค์ ผู้นั้นจะได้รับความรอด
Oh, come, let us adore him. Oh, Let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Christ the Lord.
Yea, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be all glory given.
Lord of the Father, now in flesh appearing.
Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Christ the Lord.
ให้เราร่วมใจในการอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดา ข้าขอบพระคุณสำหรับพระเยซู พระเยซูที่ไม่มีชื่ออื่นใดเหมือนพระองค์ พระองค์เสด็จมาอย่างต่ำต้อยและสละพระชนม์ของพระองค์ลง บัดนี้พระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์แล้ว ข้าพระองค์ ขอคุกเข่าต่อพระองค์ ชื่อของพระองค์เพียงผู้เดียวที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นอิสระ ข้าพระองค์ต้องการใช้ชีวิตและลมหายใจที่มีอยู่เพื่อสดุดีแซ่ซ้องความยิ่งใหญ่ในพระนามของพระองค์ที่อยู่เหนือนามทั้งปวง อาเมน สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ บ๊ายบาย
Waiting here for you with our hands lifted high in praise.